มีงานแต่งลูกชายพี่เท่ง
โหยโห
พี่โอ๋
ย ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเคยเอาวะเอาไว้ลูกเคยกองยาตะละลา
มาแลกมะนาว มาแลก เอาไว้ ลาคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานแจ๊กกะลีนไปงานแต่งน้องโหงวเฮ้งลูกพี่เท่งเหนื่อยมาก
ยังไงอะพี่แจ๊ค
คือมันสนุกมากตั้งแต่ช่วงแห่ขันหมากยันช็อตนี้เลยคุณผู้ชม
เออ ไหนขอดู
ช็อตช่วงดึกค่ะเป็นไฮไลท์เลยค่ะ
เออยังไง
ลูกตลกใดลูกพี่เท่งไง
ค่ะ
พี่หม่ำกับพี่โหน่งก็ต้องมาละค่ะ
ไปงานแต่งแบบใดให้เหนื่อยมาก
คุณผู้ชมจังหวะนี้แหละค่ะการอวยพรแบบใหม่แบบสับแบบดาวตลกเกิดขึ้นแล้ว
อืม ค่ะ
มันจะฮาปันใด ท่านประธานหม่ำเนี่ยเขาจะอวยพรยังไงไปฟังหน่อยค่ะ
เออ
ก็กราบสวัสดีทุกท่านครับ ชีวิตครอบครัวมันเป็นชีวิตที่ ต้องเดินหน้าต่อไป ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ ไม่มีใครรักเราเหมือนคนที่เรารัก วันนี้ ผมได้เห็นคนสองคน รักกัน และก็อาจจะรักกันยาวนาน
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผัวจะได้ดีมันต้องอยู่ที่เมีย เข้าใจไหมเข้าใจไหม คนละคนครับ อันนี้พ่อ
คุณผู้ชมโอ้ยพี่โหน่งเล่นแซวซะพ่อเจ้าสาวก็เขินเลยคุณผู้ชมพ่อเจ้าสาวก็เป็นขรึมๆไง
<laughs> โอ้เนาะ ค่ะแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ใครโวยวายใส่พี่หม่ำเมื่อกี้เสื้อส้มๆอ่ะ
ค่ะ เมี ยพี่หม่ำพี่มดไง
เอาเหรอ
อ๋อนะคะ
อย่าบังเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่าบังอย่าบังอย่างเงี้ย
นี่ แล้วคุณผู้ชมท่านประธานหม่ำมาแบบใหม่แบบสับแต่งตัวอย่างโก้ค่ะใส่เสื้อสีส้มทับสูทพอดีพอดีตัวค่ะ
เออ <chuckles>
มาแซวว่าโอ้ยจะมาเป็นแบบว่าลุงกำนันมางานแต่งไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
แล้วบอกเลยนะคะงานแต่งโหงวเฮ้งเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยแสนจะคึกคืนคึกคักตั้งแต่ช่วงสายค่ะ
เออ
พอเท่งค่ะร่วมขบวนแห่ขันหมากสไตล์ EDM คุณผู้ชม
อ๋อฮะยังไงนะ
สลับกับตีกองยาวไปเลยโหยโหยโหยฮิวสักพักก็
อ๋อ
เต้นเซิง
push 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 อย่างงี้
เซิงกันมันสนุกสนานไปเลยทีเดียวละค่ะแล้วพอเอ้ยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
อา โอ้โฮ
ทางกันแห่ขันหมากก็ยาวซะเหลือเกินนะคะดิฉันสงสารเอวเจ้าบ่าวคนนี้เขานะคะ
เออ ค่ะ
เด้งตั้งแต่ซุ้มประตูเงินประตูทองประตูแรกคุณผู้ชม
อาๆ
ยันประตูสุดท้ายที่ฉันเหนื่อยแทน
แรงดีไม่มีแผ่ว
คุณผู้ชมดูสิคะกว่าจะผ่านได้แต่ละด่านนั้นต้องให้เพื่อนซีน้องมิกค่ะลูกพี่หม่ำเนี่ยแล้วก็ผองเพื่อนดีคอมเมเดี้มาช่วยค่ะคุณผู้ชมเต้นแล้วก็เต้นอีกแจกเงินไม่พอต้องเด้งโอ้ยเอว
ค่ะ โอ้โฮ
คืนนี้จะได้ใช้ไหมนะ
<laughs> ร้องเพลงด้วยอะ
ใดๆคุณผู้ชมเจ้าสาวอยู่ไหนอยู่นี่จ้าน้องกุ๊กกิ๊กนะคะสวยผ่องเป็นยองใยนะคะส่วนเจเดนหลานรักปู่เท่งก็น่ารักน่าเอ็นดูคุณผู้ชมนี่เขามีลูกแล้วนะลูกเขาได้ขวบหนึ่งเขาเป็นความตั้งใจมีลูกก่อนแล้วค่อยจัดงานแต่งคุณผู้ชมให้ดูน้องเจเดนนะคะหลานปู่เท่งน่ารักน่ารักนะคะ
เออ โอ๊ย เออ ค่ะ โอ้น่ารัก อืม
ติดปู่มากให้อุ้มไม่ยอมไปไหนเลยนะคะแล้วดูต่อไปคุณผู้ชมช่วงพิธีการสู่ขอแล้วก็มั่นหมายดูสินสอดทองมั่นก่อนนะคะกองพะเนินเทินทึก
ค่ะ ขอดูยังไง
ว่า เขาเรียกว่าแบบกองมาให้แบบว่าบ้านเจ้าสาวแน่นตึบคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะทั้งทองแท้เงินสดหลายปึกจนแม่เจ้าสาวนับไม่หวาดไม่ไหวนะคะยกขึ้นบ่าแทบเซ
อุ้ยเพชร นี่ ค่ะ โอ้โห
มันมีช็อตที่แบบว่าต้องห่อคุณผู้ชมแล้วก็คือเป็นความเชื่อว่าแม่จะเนี่ยคุณผู้ชมช็อตเนี้ย
โอ้โห เออ อืม
แล้วก็ให้แม่เจ้าสาวเป็นคนแบกเข้าบ้านนะคะแม่เจ้าสาวก็จะยกไม่ไหวนะ
เออ นี่เออแบกขึ้นไหลละเออ
ลุกลุกลุกอะไรเนี้ยคุณผู้ชมมันฮาจริงๆช็อตนี้นะคะ
นี่โอ้ย โอ้เดี๋ยวคุณแม่เซท่าทางเนี่ย
แล้ว
สินสอดจะเยอะจริง
มีอีกช็อตหนึ่งมันหลายช็อตช็อตนี้ก็ฮานะคะตอนถ่ายภาพครอบครัวจังหวะที่บ่าวสาวเขาจุ๊บแก้มกันค่ะพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็ถือโอกาสสวีทกันด้วยกอดกันไปซะงั้นตกลงใครแต่งคะเนี่ย
อืม อืม <laughs> เออ
มันเยอะจริงๆไปดูช็อตนั้นกันเลยค่ะ
1 2 3พร้อมกันเลย นี่ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีครั้งนี้นะครับคุณพ่อ มันจะหนักบ่าคุณแม่หน่อยนะฮะ1 2 3แบกอึ๊บ เหวี่ยงเลยครับคุณแม่ลุกไหวไหมคุณแม่ โอ้ยมีเสียงด้วย
คุณผู้ชมมันฮามากจริงๆนะคะเป็นความเชื่อต้องแบกไง
พี่แจ็คโทษนะงานนี้เขาแต่งกัน3คู่เหรอคะแหมห้วานทุกคู่เลย
โอ หวานจริงๆนะคะหลังจากนั้นค่ะถึงช่วงรดน้ำสังบ่าวสาวค่ะพ่อเท่ง
พอเทงพอเทง
กับแม่มาลาทำหน้าที่คล้องมาลัยนะคะสวมมงคลเจิมหน้าผากค่ะก่อนที่จะรดน้ำสังให้พรลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้คนสวยค่ะ
เออ ค่ะ เออ
แล้วบอกเลยนะคะงานแต่งโหงวเฮ้งค่ะเหมือนงานรวบรวมดาวตลกทั่วฟ้าเมืองไทย
อืม ค่ะคุณ
อาโนตเชิญยิ้มก็มานะคะมาพร้อมภรรยาอาต้อยเดินมาเลยนี่คุณผู้ชมเดินมาอาต้อยแกเพิ่งไปทำหน้ามาสวยมากเลยเลิศนะคะนี่
เออ แหม เดี๋ยวขอโอ้เออดีดีดีนี่นี่นี่
เดี๋ยวเปิดเผย
แม
ให้พรนานนานคนต่อคิวบอกว่าอาโนตผมจะตอบผมจะรดน้ำสัง
่ ค่ะ เออ
ไหนจะมาพี่อีทโปงลางนะคะมาม่วนตั้งแต่ตอนตั้งขบวนแห่ขันหมากนะคะรวมไปถึง
อาโอ้โฮ
นี่เต้นใหญ่นะคะ
เล่นใหญ่มาก
EDM ไหมล่ะพี่ตั๊กบริบูรณ์นะคะหนุ่มปอมหนุ่มเจแปนสุดหล่อโอ้ยมากันเพียบค่ะซึ่งพี่เท่งรวมไปถึงบ่าวสาวน้องโงเฮงแล้วก็ภรรยาเปิดใจกับเรานะคะว่า
อืม ค่ะ
วันนี้มีความสุขมากที่สุดนะคะใช้คำนี้
อืม
โคตระ
โอ้โฮ
มีความสุขแบบเปี่ยมล้นค่ะสิ่งหนึ่งที่เชื่อมใจครอบครัวให้รักกันดีนั่นก็คือเจเดนค่ะลูกชายโง่เฮงเนี่ยค่ะหลานปู่เท่งยิ้มแก้มปีมีความสุขจนแทบน้ำตาไหลที่ใส่แว่นกันแดดเนี่ยกลั้นเอาไว้นะมันสุขใจมาก
เนาะ <laughs> เออกลัว กลัวน้ำตามันไหล
เอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ มันเหมือนกับจะร้องไห้นะ คือน้ำตาความปลาบปลื้มอ่ะ โอเคคือเขาก็มาอยู่กับเรานานแล้วแหละ จนมีลูกมีเต้าแล้วอ่ะ แต่วันนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ว่าทำให้ถูกวิธีการเป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ทุกคนเป็นสักขีพยานว่าเขาเป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้วเรารู้สึกมัน
ค่ะ
ชื่นมื่นอ่ะ
จริงหนูขอแซวนึกว่าพี่แต่งงานอีกรอบนึง
โอ้โหก็ดีใจครับตอนแรกเหมือนจะไม่ตื่นเต้นนะไม่เคยถามเลยนะว่าจะยังไงงานอะไรเมื่อไหร่พิธีอะไรยังไงไม่มีเลยแต่ว่ามาก่อนใครเลยตอนเช้าก็จริงๆอะบ้านเสร็จต้องนานแล้วไม่ยอมให้ไปอะไม่ยอมซื้อบ้านไว้แต่ไม่ยอมให้ไปสักทีเพราะว่าติดหลานโอ้ถ้าถามเจเดนก็น่าจะอยากอยู่กับปู่กับย่าเพราะว่ามี นะติดปู่ติดย่า
เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมบ้านไหนยังไม่มีลูกไม่มีหลานต้องรีบแล้วนะคะต้องรีบปั๊มแล้วนะคะ
โอ้โฮ เนาะ ครอบครัว ค่ะคุณ
เด็กๆเนี่ยแหละมันทำให้แบบว่าครอบครัวรักกันเหนียวแน่นอันนี้ไปเห็นกับตาเนื้อมาเชื่อเลยนะคะที่เขาแบบรวมตัวกันแบบเนี่ยเห็นไหมตรงกลางคือประธานเจเดนนั่นน่ะ
นะ ค่ะ เพิ่มความสนุกสนานเพิ่มความสุขให้กับที่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมขารอยยิ้มเด็กๆยัง
หลานน่ะ ใช่ ต้องมีละเธอมียังอะมียังอะงาน เหรอ
ฉันยังไม่พร้อมเท่าไร
จะไปอยากไปแห่แล้วนะ